สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ เอ็น บี ที ครับค่ำนี้อยู่กับตูนวรัตน์และคุณกุ้งโสภิตเช่นเคยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมและในการเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ คุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยร่วมกับคุณอธิสรรอินตราท่านผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมถึงคุณประวัติกิจธรรมกูลนิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะสามท่านนี้ก็ร่วมกันแถลงข่าวและจับสลากประกบคู่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ที่กาญจนบุรีปีนี้มี สี่ ทีมร่วมชิงชัยก็คือไทยทีมชาติอิรัก
ค่ะ
ฮ่องกงแล้วก็ฟิจิ สี่ถึงเจ็ด กันยายนนี้และเป็นครั้งแรกที่จะจัดที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีหรือสนามกลีบบัวสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับซึ่งท่านผู้ว่าเมืองกาญก็บอกว่าตอนนี้ทุกภาคส่วนที่กาญจนบุรีเนี่ยตั้งใจจะยกระดับมาตรฐานการจัดการแข่งขันทั้งเรื่องสถานที่ความปลอดภัยการคมนาคมการบริการต้อนรับผู้มาเยือนเพื่อสร้างเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดนะฮะและแฟนบอลตอนนี้มาง่ายเรามีเส้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด เพิ่งเปิดใหม่
อืมค่ะ
จากบางใหญ่ไปกาญจนบุรีเนี่ยวิ่งไปชั่วโมงนิดๆเอง เก้าสิบหก กิโลเมตร สามารถใช้บริการได้คือแข่ง สี่ถึงเจ็ด ใช่ไหมฮะก็ให้บริการ หนึ่งถึงสิบ กันยายนเลยเพื่อความสะดวกในการเดินทางครับ
ทางสมาคมได้ประกาศให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมต้นมานะครับ ทางจังหวัดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เดินหน้าขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับ ตอนนี้สภาพสนามกลีบบัวเราปูพื้นหญ้าใหม่หมดแล้ว เสร็จเรียบแล้วร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้เหลือแต่เก็บรายละเอียดเรื่องอัฒจันทร์ที่นั่งนะครับ ห้องรับรองต่างๆนะครับ ตอนนี้เรามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเราจะเป็นเจ้าภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่ให้เสียชื่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ
ส่วนครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด นี้ก็กาญจนบุรีนะครับได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้ ก็เชื่อว่าด้วยความตั้งใจจริงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ท่านนายกอบจ นะคะ แล้วก็พี่น้องชาวกาญจนบุรีทั้งหมด ซึ่งแป้งคิดว่า มีพลังอันยิ่งใหญ่มาก ก็สามารถเนรมิตสนามกลีบบัวจาก เจ็ดพัน ที่นั่งกลายเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่นั่ง ก็แป้งเชื่อว่ามาช่วยกันทำให้สนามแห่งนี้นะคะ เป็นสนามของทีมประเทศไทย
ไปอัปเดตผลจับสลากประกบคู่กันบ้างค่ะ รอบแรกจะเตะวันที่ สี่ กันยายนนะคะ ปรากฏว่าทีมชาติไทยของเราจะเจอกับทีมชาติฟิจิค่ะ แข่งขันเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นทีมชาติอิรักเจอกับทีมชาติฮ่องกงนะคะ เตะคู่แรก สิบหก นาฬิกาสำหรับ สอง คู่นี้ใครชนะทีมไหนชนะจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศทันที ส่วนผู้แพ้ไปชิงอันดับที่ สาม ในวันที่ เจ็ด กันยายนค่ะสำหรับแชมป์นะคะ ชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ ก็ได้ครองถ้วยพระราชทานและเงินรางวัลอีก สอง ล้านบาทค่ะ